พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ Four of Swords King of Swords Five of Swords Three of Cups ตอนนี้นะคะเหมือนตัวของคุณนะคะกำลังพยายามที่จะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณมันลงตัวมากขึ้นค่ะ คุณต้องการทำให้ความรักมันมีความชัดเจน แต่ณตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับพยายามเก็บความรู้สึกอยู่นะคะ คุณยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับเขาเท่าไหร่นะคะ คุณยังมีความรู้สึกว่าตัวของคุณอยากที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง อาจจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณและเขาอาจจะค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันอยู่เสมอนะคะ มีความคิดที่ขัดแย้งกัน บางครั้งก็อาจจะทะเลาะกันบ้าง งอนกันบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันจะกลับมาลงตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ความรักของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวของคุณและเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ ความคิดความรู้สึกของซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณและเขาก็จะกลับมาสื่อสารกันนะคะ กลับมามี passion มีเป้าหมายชีวิต มีเป้าหมายอนาคตความรักร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับความรักในครั้งนี้นะคะ